ถ้าเรากตัญญูกับพ่อแม่เนี่ย
จ้ะ
ไม่มีวันที่จะจนตรอกอย่างแน่นอนยัง
จริง
ถูกต้องครับผม
ไงแล้วชีวิตก็เจริญ
แม่น้องไดพูดดีมากครับผม ฮะ
แปลภาษาจีนด้วย มา อ้าวติดตามคุยทาง Facebook คุยทาง
กระจาย นะฮะ
Facebook กันนิดนึง
อ่ะ
ว่าพาคุณแม่ไปไหนในวันแม่แห่งชาติปีนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็เข้าไปนะคะแล้วก็กด facebook.com นะคะแล้วก็
จ้ะ
search หา Knock out คิว61นะคะเข้าไปคุยกันได้หรือมีมุกใหม่ๆมานำเสนอพี่เชาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่แล้ว ถูกต้องเดี๋ยวพี่ชาวจะเข้าไปอ่านแล้วก็จะไปขอบคุณมากๆในนั้นเลยแม่
พี่เชาไม่เคยเข้าไปตอบเลยเหอะ
เดี๋ยวจะเข้าไปแล้วเพราะว่าเข้าไปชอบถอดรองเท้าเข้าตลอดเลย
เออโอเค ฮะ
ใส่รองเท้าเข้าได้นะเว็บเราอะ เว็บเราไงเออเว็บเราอะไหนอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนไหนอยู่กับพี่ก่อน
แปลว่าอะไร พี่นุ้ย พี่ใหญ่ด้วยพี่ใหญ่ต้องเข้าใจ
หนูยังไม่เข้าใจเลย
เอ้า
เข้าเว็บไง
แล้วไง
เข้าเว็บไง
อ๋อคือเหมือนกับให้แทนเหมือนเข้าบ้าน
เหมือนเข้าบ้าน
ใช
เหมือน
เราต้องถ่อดรองเท้า
อะไรอย่างนี้เออไปกับแขกรับเชิญดีกว่า
เจอแขกรับเชิญดีกว่ามาถามแขกรับเชิญดีกว่าว่าเขา
เข้าเว็บถอดรองเท้าไหม
get มุก เออ
โอ้ยไม่ต้องมาถามหรอกนะครับผมวันนี้แขกรับเชิญเป็นใครน้องนุ้ยฮะ
โอเคขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้อง Kacha F8 ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่นะครับ
สวัสดีค่ะ